หลังจากการตัดสินใจของ มาร์ค มาเกซ กับการย้ายไปอยู่ทีมโรงงานของดูคาติ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตลาดนักแข่ง เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ ส่งผลให้นักแข่งอย่างฮอร์เก้ มาร์ติน และเอเนีย บาสเตียนินี่ เลือกที่เซ็นสัญญากับ Aprilia และทีม KTM Tech3 ในปี 2025 ซึ่งยังรวมถึง Pramac ที่ย้ายไปร่วมงานกับ Yamaha ในฤดูกาลหน้าเช่นกัน และเรื่องนี้ส่งผลให้ดูคาติมีจำนวนรถที่ใช้ในการแข่งขันจาก 8 คันเหลือ 6 คันทันทีในฤดูกาลหน้า ซึ่งเรื่องนี้มันอาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนารถของดูคาติ ที่ได้รับการสนับสนุนที่ดีเรื่อยมาจากทีม Pramac โดยทางผู้บริหารของดูคาติ ก็ได้ให้ความเห็นเรื่องนี้ว่าทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งพวกเขาได้เตรียมแผนไว้รองรับสำหรับเรื่องนี้แล้ว ส่วนทางด้านมาร์ค มาเกซ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ตัวเขาได้พิจารณาอย่างจริงจังที่จะย้ายไป KTM หรือ Aprilia จริง ก่อนที่จะตัดสินใจมาดูคาติ ซึ่งมาร์คมองว่าศักยภาพของดูคาติในตอนนี้ มันอาจจะเป็นปัจจัยหลัก ในการที่ช่วยให้เขากลับมาสู่จุดเดิมที่เคยเป็นอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามมาร์ค มาเกซมองว่า KTM และ Aprilia มีความก้าวหน้าอย่างมาก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และมีผลงานที่ดี มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทั้งสองทีมเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในอนาคตเช่นกัน และสำหรับในฤดูกาลนี้มาร์ค มาเกซ ยังคงมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์กับการแข่งขันของครึ่งฤดูกาลหลังให้ได้ แต่ความท้าทายของเขาก็คือบัญญาย่าจากทีมโรงงานของดูคาติ ที่ได้ใช้รถ GP24 ที่ถือว่าเป็นรถที่มีศักยภาพที่ดีที่สุดในกิจณขณะนี้ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่ามาร์ค มาเกซ จะสามารถสร้างชัยชนะได้หลังจากนี้หรือไม่ และทั้งหมดก็คือข่าวสารและความเคลื่อนไหวของ MotoGP ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ